สวัสดีครับ ผมพัชรวงศ์ชัยวัน เพิ่งจบป.โทจากครุศาสตร์จุฬา ก่อนหน้านี้โลกของผมก็อยู่แต่กับตำรา งานวิจัย หรือการแข่งขันวิชาการต่างๆ แต่คุณเชื่อไหมครับว่า วันนี้โลกของผมพลทหารพัชรวงศ์ชัยวัน ได้อยู่ในกองพันสรรพวุธกระสุนที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีการเกณฑ์ทหาร แล้วทำไมต้องเปรียบทหารว่าเป็นรั้วของชาติ ทำไมพวกเขาต้องดูเคร่งครัดในกฎระเบียบวินัย หรือมีภาพลักษณ์ที่ทำงานหนักเพื่อปกป้องชาติและสถาบัน พวกเขาเหนื่อยกันไหม แล้วถ้าในตอนที่ประเทศไม่มีสงคราม พวกเขาทำอะไรกัน อีกหลายความสงสัยที่ยังต้องการการหาคำตอบ ประกอบกับช่วงจังหวะชีวิต จึงทำให้ผมตัดสินใจ สมัครเข้ารับราชการทหารเมื่อโอกาสมาถึง ในห้วงเวลาหลายเดือนในค่ายทหาร รั้วลายพรางแห่งนี้สอนให้ผมได้พัฒนาและเรียนรู้อะไรหลาย ๆ ด้าน จากการสมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายที่ทำให้ผมสามารถก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจของตนเอง ด้านความรู้ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธประจำกาย ความรู้ทางยุทธวิธีการรบของทหาร และการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ ตลอดจนด้านทัศนคติ ผมได้เรียนรู้ในการอุทิศและเสียสละตน มีจิตอาสาในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างในการอุทิศพระวรกายทำงานหนักเพื่อราษฎรและประเทศชาติ ซึ่งหากผมไม่ได้เป็นทหารก็คงจะไม่ได้เห็นภาพที่มีพ่อเดินนำหน้า ลูกชายถือแผนที่เดินตามหลัง และมีน้องสาวที่เดินถือสมุดโน้ตเดินตามพี่ชาย ไปในถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีนักการเมืองคนไหนเคยเดินไปถึง ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมทหารจึงมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในการปกป้องชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนไว้ด้วยชีวิต และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาและอาชีพหลังจากปลดประจำการ โดยกองทัพได้ให้โอกาสด้านการศึกษาแก่พลทหารที่ต้องการศึกษาต่อนอกระบบ และชี้แนะช่องทางเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับราชการทหาร รวมถึงการฝึกอบรมสายอาชีพ เพื่อให้กำลังพลมีความรู้ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและครอบครัวของตนเอง หลังจากปลดประจำการไป ถ้าให้เปรียบประสบการณ์ที่ผ่านมาในรั้วลายพรางแห่งนี้ ก็คงจะเป็นตำราชีวิตเล่มหนึ่งที่มีจุดประสงค์เพื่อเน้นการสร้างคน โดยหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพ มีความรู้ ความสามารถและทัศนคติที่ดี เพื่อเป็นกำลังพัฒนาชาติในด้านต่างๆ ทั้งด้านกิจการทหารโดยตรง และด้านอื่นๆ เท่าที่ทหารจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนได้ ผมว่าคนเราจะไม่เข้าใจหรือไม่เห็นคุณค่าอะไรเลย ถ้าไม่ได้เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้และสัมผัสกับมันด้วยตัวเองจริงๆ ถึงตอนนี้ทุกคำถามที่ผมเคยสงสัย ผมได้พบกับคำตอบเมื่อได้เข้ามาสัมผัส และพบเจอกับเรื่องราว ความทรงจำต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่นี่ และไม่ว่าในอนาคตผมจะเป็นใครจะอยู่ที่ไหน ผมจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตำราชีวิตเล่มนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รัก และศรัทธาในหน้าที่รั้วของชาติ เช่นเดียวกับผม จาก CU สู่รั้วลายพราง